เผยสเปคแรก realme C30 มาพร้อมจอ 6.58 นิ้ว กล้องหลังเลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซล แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์ในราคา 3,000 บาท ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าทาง realme เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากตระกูล C Series ที่เน้นความคุ้มค่าในราคาไม่แรงกับสมาร์ทโฟนรุ่น realme C30 ครับ โดยตามรายงานล่าสุดระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่น realme C30 จะมีหน้าจอแสดงผลขนาด 6.58 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus ใช้ชิปประมวลผล Unisoc ให้แรมขนาดสูงสุด3 กิก ส่วนรอมความจุ 32 กิก ให้กล้องหลังความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ตัวเครื่องบางเพียง 8.48 มิลลิเมตร มีน้ำหนัก 181 กรัม ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จ 10 วัตต์ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น realme C30 จะมีราคาอยู่ที่ 7,000 รูปี หรือประมาณ 3,000 บาทครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ